สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่องไอดัมซิ่งดินดวนครับผม วันนี้ก็ อยู่กับ ทีมงานผอ.สำราญครับ นี่ครับ อันนี้ก็มีรถอยู่สองคันเนี่ยครับอันนี้ผอ.สำราญหนึ่งครับนี่ผอ.สำราญสองเจ้า DC บาท
ใหญ่เลย
DC 105X นะพี่น้อง อันนี้เป็นไรครับนี่ ต้องสอบถามครับ
เยี่ยมเลย
วันนี้
รุยเลย
เกิดอะไรขึ้นครับนี่
น่าใส่โจ๊
อันนี้
ไป
น่าจะท่อลำเลียงข้าว ตันนะครับนี่ ก็
เบียร์
ดูครับว่า
เสริมนะพี่
ทำอะไรได้ครับนี่ นี่น่าจะ ข้าวเปียกแล้วมัน
ด้านนี้เพลง
เกี่ยวไปเรื่อยๆมันก็ เกาะนะพี่น้องนะมันติด ข้าวมันชื้นครับนี่ ดูครับ
จับตัวเสด็จเจริญหน่อยอายุตัวมันบุญ
<laughs>
อันนี้เสด็จแต่อายุมปีอะไรก็อีปีหอทมเลย
ดูครับ <laughs>
จับเสด็จโน่มาว่าอายุตัวบุญเลย
ดูครับน่าจะติดนะครับดูครับนี่
เลี้ยงเจริญได้โน่อาจจะตัว
ก็ ท่อลำเลียงครับ พี่น้องเดินเข้าป่าครับนี่ ดู นี่ครับ รถเกี่ยวดู อันนี้ หนวดกุ้งครับนี่หนวดกุ้ง ดูครับสวยนะครับคันนี้น่าจะคันใหม่ครับนี่
ចានេះមួយ
ดูครับ
มันបើកមកពេលនេះ
เป็นไรครับ น่าจะตันนะครับเนี่ย ดูครับ
ជប់
น่าจะ
នេះឡើង
ตันครับข้อลำเลียงข้าวน่าจะ ชื้นนะครับเนี่ย แบบข้าวเปียก
បានលងហើយ
แล้วมันเข้าไปเยอะๆนะครับ
បាន លងហើយ
มันก็เลยตันนะครับนี่
ទេនេះបានប៉ាន់លងមកទីទេបិទនេះ
ดูครับ ดูครับนี่
รมเบอร์นี่
ก็
บ้าเลย
ดูครับ
ฮะ
รือบ้านไปเลย
นี่หมูลวกตัวนี้ตามหมูลวก
ดูครับก็ น่าจะได้แล้วครับนี่ ใกล้จะได้ลงเกียร์แล้วครับนี่ ก็ เหลือแต่ประกอบครับนี่ ประกอบเข้าคืนก็ได้เกี่ยวต่อเลยครับนี่ ใส่เกี่ยวข้าวนี่เลยบ้างครับนี่ ก็มันชื้นนะพี่น้อง
อันนี้มาเตนาได้
แล้วมัน ข้าวมันตันครับ ติดท่อลำเลียงครับนี่ ท่อลำเลียงขึ้นก็ ผ่านมาเจอครับนี่ เจ้า DC 105X ครับพี่น้อง นี่ครับเริ่มประกอบใส่คืนครับนี่ แล้วก็จะได้ลงเกียวครับ นี่ครับเอามาสองคัน คันหนึ่งจอดซ่อมครับนี่ <laughs> ลงเกียวคันหนึ่ง นู่นครับ ดูครับ
ก็เลยเจ็ดเลย
<laughs>
เลยอาจารย์นะ อันลุยพวงด้วย
เทเลอร์ครับเทเลอร์รถ อีต๊อก นี่ครับก็ใกล้จะได้ลงเกียวครับนี่ ก็ได้ลงเกียวครับ น่าจะเป็น ที่ท่อลำเลียงข้าวครับ ตัน ข้าวมันชื้นครับเนี่ยเกี่ยวข้าวชื้น ข้าวล้ม ดูครับน้ำ
นี่พอมาจะรู้กัน
ดู
ยิง นี่ ยิงเตร
เกิดถ้ายศยัวนู่โต๊ะถ่า แต่เขา นี่มันเป็นเนาะ
ครับ
ปั่นมือซะ
ลงเกียวครับ นี่ต้องปั่นดูก่อนครับเนี่ยก็
ทำไมจะได้ที่นี่
มันจะปั่นครับนี่ ปั่นดูก่อนครับนี่ คันใหญ่ครับคันนี้ คันใหญ่ครับคันนี้เจ้า DC 105X ดูพี่น้อง เขาจะปั่นดูก่อนครับพี่น้อง ปั่นดูว่ามัน ได้หรือยังครับ ก่อนที่จะลงเกี่ยวครับเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกครับพี่น้อง ต้องเช็ครถดูก่อนครับ ซ่อมเสร็จก็ ต้องเช็คทดสอบดูก่อนครับ ว่าใช้ได้หรือเปล่าครับ ว่ามันทำงานได้ยังนะ นี่ก็ ดูครับ ก็ถึงตรวจเช็คดูครับนี่ เราก็จะได้ลงเกี่ยวต่อครับ ก็ดู ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูนะพี่น้องนะ ก็เขาซ่อม ใกล้จะเสร็จครับตอนผมเดินมาครับพี่น้องแต่ตอนนี้มันมีแตนแล้วนะพี่น้องนะ แตน มันมีสรังเวเบะ สรัง
น่ะ
มีสมองเวทนุตร เบะเฮอมุมมัน
<laughs> ปีกเลย
นู นูน้องเมย์นูเมนเต นูฟอง
อืม
เบะเฮอมุมมัน โมละปีใบไหม นู เตนนะครับพี่น้องเตน สตาร์ทเครื่องมีครับเร่งเครื่องก็ เตนไปจากรังเลยครับพี่น้อง นี่ก็ได้ลงเกียวต่อครับคันนี้ ดูครับเตรียมดูได้เลยครับพี่น้องนะ นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องไอ้ดัมซิ่งดินด่วนด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ